ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะวันนี้มาเป็นนายแบบเนาะ
ครับใช่วันนี้
นิตยสารคอนเซ็ปต์เป็นไงคะ
ครับคอนเซปต์ก็
แบล
ไม่แบวไม่แบวก็
เออ
แต่ว่ามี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 หลายชุดวันนี้ถ่ายไปทั้งหมดห้าชุดนะครับก็ยังไงฝากด้วยละกันจะได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะเวลามาถ่ายแบบคนจะถามว่าจะเห็นซิกแพคพี่ฮั่นไหมคะเล่มนี้
เออเล่มนี้ก็สำหรับเยาวชนครับผม <laughs> ก็
วัยรุ่นวัยรุ่น
ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นก็นิดนึงนะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็อาจจะเป็นแฟชั่นเน้นไปทางแฟชั่นมากกว่า
อ่า เล่นสนุกสนุกเนาะ
ใช่ไม่ไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะ
เรียกว่าเซ็กซี่เออ
เออครับ
ค่ะก็เก็บเอาไว้ถ่ายละครเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะเป็นว่างานงานถ่ายแบบสลับกับนักแสดงอ่านตกลอง
ก็
ชอบไหม
แต่ละอันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะเวลาเรามาทำงานเนี่ยอย่างถ่ายแบบมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ่ายละครก็เรื่องหนึ่งร้องเพลงก็อีกเรื่องหนึ่งมันเอามาใช้รวมกันไม่ได้แต่ว่าหลักๆแล้วมันก็ใกล้เคียงกันในในในบางอันครับผม
ค่ะอืม อ่า ค่ะอย่างไอไลท์นี่ยังไงคะต้องแบบกระทางไว
เราก็ต้องดูก่อนว่าหนังนิตยสารเขาเนี่ยเป็นประมาณไหนแต่ว่าต้องผมเคยอ่านด้วยเพราะว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการดูดวงทำนายดวงเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยก็จะชอบแบบว่าเออถ้าเรา
อ๋อ
เปิดอะไรนะถ้าเราเกิดวันนี้
อ่า
เกิดแอบชอบใครอยู่จะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ใช่
จะเป็นยังไง โอ้ยเจ็บจริง
เฮ้ยนี่ผู้ชายเฮ้อ
ก็เริ่มกัน นั่นแหละ
ครับ
ก็เดี๋ยวคงได้ดูได้ดูตอนไหนคะวางแผน
ครับเออเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูครับผมก็ยังไงฝากด้วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะที่มาหานี่ไม่ใช่อะไรนะคะเก็บแต้มไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอยู่กองแล้วไปกองไม่ได้
อ๋อ อืม
จริงๆก็ไม่อยากไปกวน
<laughs> อ่าก็มาได้แหม
ค่ะ เออ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นบอกว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องลุยงานแสดงเต็มที่ละ
ใช่เดี๋ยวเออเดี๋ยวเริ่มวันที่แปดครับผมถ่าย
อืม ค่ะอืม
ผมเริ่มเข้ากองถ่ายวันแรกวันที่แปด
ค่ะอืม
ฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอ่านบทแล้วก็ทำความเข้าใจอ่านจบไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะวนอ่านอีกรอบนึงด้วยเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันเหมือนเราก็ต้องรู้บางอันว่าเออเขาเป็นมายังไงแบบไหนครับผม
ค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวต้องติวหน่อยอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เจอพิงกี้พิงกี้ก็บอกว่าพี่เดี๋ยวเราต้องเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยบอกจริงเหรอ
เออ พิงกี้พิงกี้เป็นพี่เธอ
เหรอเออนั่นแหละผมจำไม่ได้
พูดเลย นางอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว
โอ้ยแก่
แรงสะเทือนใจ
<laughs> สองปีเองไงว่าเขาแก่เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแต่พิงกี้เรียกพี่ฮันว่าพี่
ใช่ใช่จนจนแบบไม่รู้ใครพี่ใครน้อง
ไปไปเคลียร์นะไปเคลียร์ก่อนเออ
ได้ได้ครับโอ้ยอย่างนี้เรื่องอย่างนี้ต้องไม่ยอมนะ
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าผมแก่
พี่ฮันเลยพิงกี้ว่าพี่อยู่ตลกนะ
เออ ครับผม
เออ ค่ะแต่ ได้ดูภาพลาวันบวงสรวงดูตั้งใจมากจริงๆ
ครับ มันต้องตั้งใจ
คนเดียวเลยดิ คนเดียวมากๆจริง
ไม่ ไม่มันเป็นพิธีเขาเรียกว่า พิธีมงคลมันก็
ๆก้มหน้าแบบ
มันก็ต้องแบบนิดนึงและอีกอย่างหนึ่งเราก็
เออ ค่ะ
เขาเขาบอกว่าเออแบบ character character เขาก็เน้นอยู่เสมอใช่
ค่ะ ว่าให้คีบเอาไว้แบบนี้อืมค่ะก็เลยดูเคร่งขรึมนิดนึง
ใช่ใช่ครับ ใช่หลายๆคนแหมก็เหมือนพี่แจ็คอะบอกผมเกรงเกรงเกรง
คอมเมนต์พี่ฮันนิดนึงว่าแบบเอ้ยเก่งไปเป้า
ครับ เอาจะพยายามทำให้ถูกใจทั้งสองฝ่ายแล้วกัน
ก็ก็ก็ แต่ก็มี
พอไปเจอผู้กำกับก็ ครับพอจะไปครับครับครับโอเคไหม
อ๋อไม่อ่าเข้าใจละเก็ตละ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปพิสูจน์ดูกันเนาะ
ได้ครับผมใช่
ค่ะวันนั้นที่เขาสัมภาษณ์กันรวมๆเขาสัมภาษณ์เรื่องยิปโซ
ครับยิปโซ
มาติ่งเบาๆนิดนึง
ฮะ
ถามตามเขานั่นแหละ
ว่า
ว่าเหมือนยิปโซให้สัมภาษณ์เหมือนตัดรอนพี่ฮั่นพี่ฮั่นว่าไงบ้างคะ
คือผมไม่ได้ฟังคำสัมภาษณ์เขานะแต่ว่า คือไม่รู้ว่าน้องเขาพูดว่าอะไรแต่ว่าก็อยากจะบอกมันคือ เรื่องระหว่างผมกับน้องก็คือพี่น้องจริงๆแล้วก็
ค่ะ
เราก็คุยกันเหมือนคนปกติถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างทำงานเหนื่อยไหมอะไรแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้มากกว่าไม่ได้มีอะไรที่พูดไปทางชู้สาวอะไรเงี้ยขนาดนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะล่าสุดลงรูปก็เป็นงานโปรโมทรายการเนาะ
ใช่เป็นเป็นการโปรโมทรายการครับ
Today อืมค่ะก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเพิ่มเลย
ยังยังเพราะว่าต่างคนต่างทำงานจริงๆครับผม
ค่ะแต่ต้องรีบมีแฟนเนาะ
ใช่ต้องรีบมีแฟนครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเออ
ก็จะมี
ใช่เขาจะมีภาษีนะก็ถ้าถ้าใครที่ยังโสดอยู่อาจจะต้องเสียภาษีนะครับผมก็คิดว่าผมต้องขออนุญาตแฟนคลับทุกคนนะฮะแล้วก็ทุกคนมากจริงๆอ่ะผมอาจจะอาจจะมีแฟนเร็วๆนี้นะครับเนื่องจาก เนื่องจากจะไม่อยากโดนภาษี
แซวเล่นเออแต่มันเป็นแบบเรื่องที่ฮือฮาอยู่ตอนนี้เนาะเออ
ครับผม อ๋อใช่ก็ก็ได้ยินเหมือนกันได้ยินจากพี่แจ็คตะกี้นี่แหละ
เออนี่
คือเขาคือเขาบอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเขาบอกว่าใครที่โสดเนี่ยจะต้องเสียภาษีเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่เสียภาษีเพิ่มส่วนคนที่มีลูกแล้วก็จะได้ลดหย่อนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่งงาน
โหต้องมีลูกเลยเหรอถึงจะได้ลดหย่อน
มัน
เอาตายแล้วไม่ได้มีแฟนอย่างเดียวแล้วต้องมีลูกด้วยนะ
แซวเล่นยังไม่มีละเนาะ
ครับผม ครับยังไม่มียังไม่มีครับผมแต่ว่าไม่แน่เร็วๆนี้เฮ้ย
ค่ะ ฮะบ้าเหรอ
ก็ถ้ากฎหมายเขา confirm ปุ๊บอ่าอาจจะเห็นหลายๆคนออกมาเดินออกมาพูดว่าผมมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วแต่งงานแล้วแน่
ค่ะ ค่ะ อืม คือ
ไม่โดนภาษีไง
โอ้ค่ะอ่ะเนี่ยพูดถึงพี่โอปอนิดนึงค่ะล่าสุดทราบข่าวหรือยังเขาจะแต่งงานปีหน้า
ครับ ครับ เอาจริงเหรอแงแต่งงานหนีภาษีสิ
จริงเขา plan แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ใจตัวเองยินดีหน่อยเพิ่งไปออกรายการเขามา
อ๋อ โอเคก็ พี่โอปอครับยินดีด้วยนะครับยินดีมากๆพี่ก็เอออยากจะบอกว่าพี่เป็นคนที่สวยทั้งภายนอกแล้วก็จิตใจมากๆนะจากที่ผมได้ใกล้ชิดแล้วก็เหมือนได้ทำงานร่วมกันมาเยอะก็เห็นพี่เป็นคนแบบ
ค่ะ
friendly กับทุกคนแล้วก็
ค่ะ
มีคนรักพี่เยอะแยะมากมายแล้ววันนี้เนี่ยคนที่ พี่ได้มาอยู่เคียงข้างเนี่ยก็ ผมยินดีด้วยจริงๆพี่คนนี้เขาก็ดูแลคนมาหลายคนและผมเชื่อว่าพี่เขาเนี่ยก็จะดูแลพี่โอปอได้อย่างดีแน่ๆนะครับก็ยังไงขอให้ชีวิตคู่เนี่ยสมหวังทุกประการที่หวังไว้แล้วก็ขอให้เอ่อเดินทางคู่กันไปอีกนานแสนนานไกลแสนไกลจนสุดขั้วโลกเลยแล้วกันครับผม
ค่ะ โอ้ค่ะ
มีความสุขมากๆครับ
ปิดท้ายจริงๆพูดถึงแฟนคลับพี่ฮันหน่อย
ครับผม
ให้โอกาสอ้อนเดี๋ยวไม่ค่อยเจอกัน
อ๋อก็ ยังไงก็ฝากด้วยละกันตอนอาจจะหายไปแต่ไม่ได้หายไปไหนคือจะไปเข้ากองละครแล้วนะอาจจะเจอกันน้อยลงหน่อยแต่ว่าถ้ามีงานก็อยากให้มาเจอกันนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนโอกาสที่จะได้เจอกันอยู่น้อยครั้งน้อยครั้งลงเยอะนะครับยังไงก็ถ้าคิดถึงมาเจอกันตามงานได้
ค่ะ
ส่วนในเข้ากองละครก็จะ
ดูตามความเหมาะสม
ใช่ผมจะรับผิดชอบในหน้าที่การงานของผมให้เต็มที่แน่นอนครับผมแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
น่ารักนะใช่ซินเดอเรลล่า วางมือเหรอฮะวางมือเหรอไม่ว่า อ๋อเหรอ
อ๋อสุดท้ายท่านยืนแบบแล้วก็มือซ้ายลอง
สุดท้าย
อะไรนะ
เขา แล้วแต่
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอาไม่ใช่มาคนหนึ่ง เหลือบสายตามองกล้อง ดึงดึงศอกข้าง ไม่ดีนะเมื่อกี้ดีกว่าครับ เชิดคางนิดนะครับแล้วมือข้างนี้ต้องจับมือซ้าย ไม่ดีครับ